ก่อนที่จะรับฟังความสนุกของเรื่องชายาหมอในคลิปนี้สละเวลาสักนิดเพื่อกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่ 316 เจ้าอย่าฝันไปเลย เมืองหลวงเป็นสถานที่ที่เจริญรุ่งเรืองเสมอโดยมีเจ้าหน้าที่และคนร่ำรวยที่นับไม่ถ้วนแต่ในเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรืองเช่นนี้กลับมีตรอกซอกซอยเล็กๆแห่งหนึ่งมีกลุ่มคนยากจนอาศัยอยู่ ที่นี่มักจะเป็นสถานที่ชุมนุมสำหรับคนขอทานและเป็นสถานที่ชุมนุมสำหรับคนยากจนเช่นกันและเป็นสถานที่ชุมนุมสำหรับคนทำอาชีพต่างๆที่นี่ดูซับซ้อนเหลือเกิน เพิ่งเดินถึงทางเข้าตรอกก็เห็นชายร่างใหญ่ 2-3 คนเดินไปวนไปมาในรอบๆตรอกซอกซอยมีใบหน้าที่ดุร้ายและเมื่อเห็นฉีเซียวเซียวกับเซี่ยจินอานคนแปลกหน้าทั้งสองก็รีบจ้องมองมาอย่าเฝ้าระวังเหมือนอยากกลืนคนทั้งเป็นแต่เมื่อเขาเห็นหญิงชราที่เดินโซเซอยู่ข้างหน้านั้นสีหน้าก็ผ่อนคลายลงมาก เซี่ยจินอานเห็นภาพเช่นนี้แล้วดวงตาก็เป็นประกายเล็กน้อย หญิงชราเชิญคนเข้าไปในบ้านอย่างสุภาพ ชีเซียวเซียวไม่พอใจอย่างยิ่งที่เซี่ยจินอานตามมา แต่เมื่อนึกถึงว่าตัวเองจะได้อวดทักษะทางการแพทย์ต่อหน้านางและเหยียดหยามศักดิ์ศรีของนางสักหน่อยก็ไม่ได้ถือสาเรื่องที่นางตามมาแล้ว ยิ่งเข้าไปในตรอกซอกซอยมากเท่าไหร่เซี่ยจินอานก็ยิ่งรู้สึกหดหู่มากขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นผู้สูงอายุบางคนนั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวและสิ้นหวังหัวใจของนางก็เหมือนถูกคนอื่นบีบไว้อย่างแน่ นางเห็นความโดดเดี่ยวเดียวดายและหมดอาลัยตายอยากในสายตาของคนชราเหล่านี้ มันราวกับว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในสวรรค์และใต้หล้าใดสามารถกระตุ้นความสนใจของพวกเขาเพียงเล็กน้อยได้เลยเช่นเดียวกับไม้ที่กำลังจะตายหรือคนใช้ชีวิตไปวันๆอย่างไร้เป้าหมาย ทันใดนั้นเซี่ยจินอานก็เห็นหญิงชราที่มีอายุประมาณ50ปีหลังจากได้ยินเสียงฝีเท้าของพวกเขาแล้วเงยหน้าขึ้นหันมองไปทางพวกเขาอย่างมีความคาดหวังหลังจากเห็นใบหน้าของพวกเขาอย่างชัดเจนแล้วก็ก้มหน้าลงอย่างผิดหวังหันหลังเดินเซกลับบ้านด้วยหลังที่ค่อม หญิงชราพาพวกเขาเข้าไปในลานแห่งหนึ่งที่ทรุดโทรมและเซี่ยจินอานกับฉีเซียวเซียวก็ตามเข้าไปในกระท่อมโดยตรง ตรงกลางห้องมีโต๊ะและเก้าอี้เก่าสัก 2-3 ตัวและทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนั้นต่างก็มีเตียงวางไว้หนึ่งเตียง บนเตียงทางทิศตะวันออกนั้นมีชายอายุประมาณ30กว่านอนอยู่ผิวเหลืองร่างผอมบางและหายใจตื้น ต้าจู้ แม่หาหมอมาให้เจ้าแล้วหญิงชราเดินไปที่ขอบเตียงด้วยตัวที่สั่นเทาและพูดอย่างตื่นเต้น เมื่อต้าจู้ได้ยินคำพูดของหญิงชราก็ลืมตาขึ้นและมองดูคนที่มาแม่ข้าเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าโรคของข้าไม่ดูแล้วทำไมท่านถึงใช้เงินไปเรื่อยอีกแล้ว ไม่ใช้เงินพวกข้าสองแม่ลูกเจอคนใจดีเข้าแล้ว ใบหน้าของต้าจู้ไม่ได้ตื่นเต้นเมื่อได้ยินคำเหล่านี้และฝืนยิ้มว่าก็รักษาไม่หายเช่นกัน ฉีเซียวเซียวขมวดคิ้วทันทีที่เข้าประตูมาในห้องนี้เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นสาบทำให้ร่างกายของคุณหนูที่สูงส่งเช่นนางนี้รับไม่ไหวจริงๆและตอนนี้ก็ได้ยินทั้งสองคนนี้พูดเรื่องไร้สาระอีก ดังนั้นจึงพูดอย่างเหลือที่จะทนว่าตกลงจะดูหรือไม่ ดูดูหญิงชรากล่าวต้าจู้ เจ้าให้หมอหญิงผู้นี้ดูหน่อยเถิด ต้าจู้มองดูสีหน้าที่ตื่นเต้นของหญิงชรานึกถึงความยากลำบากของนางในทุกๆวันก็ไม่ได้พูดอะไรมากต่อพยักหน้าตกลงรักษาดู ชีเซียวเซียวเดินไปที่ข้างเตียงอย่างไม่เต็มใจถ้าไม่ใช่เพราะต้องการจะต้านทานเซี่ยจินอานละก็นางไม่คิดที่จะมาที่แบบนี้หรอกนะ เอาขาของคนคนนี้ออกจากผ้าห่มและตรวจสอบสภาพขาของเขาดู พอดูปั๊บก็ทำให้ฉีเซียวเซียวทนไม่ไหวและวิ่งออกไปอกด้านนอกเลย เซี่ยจินอันเห็นเช่นนี้ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยการปฏิกิริยาของฉีเซียวเซียวคงจะสะเตือนใจผู้ป่วยไปมาก นางหันมองต้าจู้ ก็เห็นเขาแสดงสีหน้าที่หัวเราะเยาะตัวเอง ก็บอกแล้วว่ารักษาไม่หายแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้เซี่ยจินอานก็โต้กลับว่าใครบอก เมื่อก่อนก็มีหมอมาดูแล้ว ก็บอกว่ารักษาไม่ได้ ตอนนี้ก็ยิ่งรักษาหายไม่ได้แล้ว รักษาได้เซี่ยจินอานพูดอย่างมั่นใจ หลังจากฉีเซียวเซียวเข้ามาในห้องอีกครั้งก็ได้ยินประโยคดังกล่าวและพูดเยาะเย้ยว่าเซี่ยจินอานเจ้าอย่าฝันไปเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่317นี้หมายความว่าสามารถรักษาได้หรือ เจ้าดูสิขาของเขาเน่าเปื่อยจนเช่นนี้แล้ว เจ้าจะเอาอะไรมารักษา ก็เอาทักษะการแพทย์นะสิเซี่ยจินอานโต้กลับ ชีเซียวเซียวเหมือนได้ยินเรื่องตลกอะไรหัวเราะเสียงดังเซี่ยจินอานเจ้าไร้เดียงสาเกินไปแล้ว ขาของเขานั้นต่อให้พ่อข้ามาก็ช่วยเขาไม่ได้ ทำไมพ่อเจ้าเก่งมากเลยหรือเซี่ยจินอานพูดเย้ยหยัน พ่อของข้าเป็นหมอที่เก่งที่สุดในสำนักหมอหลวงชีเซียวเซียวกล่าวอย่างภาคภูมิใจคนอย่างเจ้านั้นหรือจะมาเทียบกับพ่อข้าได้ เช่นนี้คนในสำนักหมอหลวงนั้นก็ช่างไร้ประโยชน์จริงๆเลย ชีเซียวเซียวโดนเซี่ยจินอานพูดจนโมโหสุดท้ายก็พูดอย่างโหดร้ายว่าข้าจะรอดูว่าเจ้าจะรักษาอย่างไร นางไม่เชื่อว่าเซี่ยจินอานจะรักษาหายได้ นางจะรอให้หล่อนล้มเหลวแล้วหัวเราะเยาะเย้ยหล่อนอย่างสะใจจะเอาชนะเรื่องที่โรงหมอนั้นให้ได้หนึ่งครั้ง เซี่ยจินอานไม่ได้สนใจนางแต่ยิ้มจางๆให้กับหญิงชราเชื่อข้าสามารถรักษาให้หายขาดได้ ความเชื่อมั่นและความคาดหวังของต้าจู้นั้นถูกละลายไปนานแล้วและคำที่เซี่ยจินอานพูดนั้นเขาก็ไม่เชื่อ แต่เขาไม่อยากทำให้แม่ผิดหวังจึงได้แต่ปล่อยให้นางรักษาไป เซี่ยจินอานได้ตรวจสอบอาการป่วยของต้าจู้อย่างชัดเจนแล้วคล้ายกับอาการของซ่งขุยแต่ที่ไม่เหมือนคือขาของต้าจู้นั้นเพราะว่าไม่ได้รับบำรุงรักษาดีๆบาดแผลเริ่มเน่าแล้ว ตอนนี้มันเป็นฤดูหนาวและไม่ได้มีสิ่งของอะไรที่ทำให้น่าขยะแขยงแต่ก้อนเนื้อเน่าก้อนหนึ่งก็ทำให้คนตกใจและน่ากลัวมากแล้ว แต่เซี่ยจินอานก็ยังคงใช้เข็มเงินเหมาสารส่งเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างสงบทำให้ส่วนของขาเขาชา จากนั้นค่อยเอามีดผ่าตัดออกมาและโกนขนเนื้อเน่าบนขาของเขาออกทีละนิดๆฉีเซียวเซียวที่มองดูอยู่ข้างๆนั้นก็รู้สึกขนหัวลุกไปหมดและอยากก้าวขาวิ่งหนีออกไปจากที่นี่แต่นางก็ทนไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่นางเห็นสายตาที่สงบและมั่นใจในตัวเซี่ยจินอานนั้นก็จะไม่ปล่อยให้ตัวเองพ่ายแพ้ไปเด็ดขาด เซี่ยจินอานยาถุงหนึ่งออกมาจากอ้อมแขนนี่เป็นจินชวงเย่าที่นางทำออกมาเองหกลงบนแผลที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ใช้ผ้าพันแผลพันขาของเขาจากนั้นก็นำเครื่องมือของตัวเองวางกลับเข้าไปในระบบ เนื้อเน่าได้กำจัดเสร็จหมดแล้ว แต่ต่อไปก็ต้องเปลี่ยนยาและบำรุงดีๆหากท่านทั้งสองยินยอมสามารถไปพักฟื้นที่โรงหมอของข้าได้ไม่คิดค่ารักษาอะไรทั้งนั้นเซี่ยจินอานบอก นี่หมายความว่าสามารถรักษาได้หรือหญิงชรามองดูเซี่ยจินอานอย่างคาดหวัง เซี่ยจินอานพยักหน้าเล็กน้อย หญิงชราเห็นเซี่ยจินอานพยักหน้าจากนั้นก็หันมองต้าจู้ทั้งน้ำตาและบอกว่าต้าจู้จ๊ะ หมอบอกว่ามีวิธีรักษาอยู่ ต้าจู้เห็นเนื้อเน่าบนขาของเขาถูกเอาออกและเห็นวิธีการรักษาของเซี่ยจินอานและในใจก็มีความยังคาดหวังขึ้นเล็กน้อย แต่ฉีเซียวเซียวไม่เชื่อ หากบอกว่านางไม่เชื่อเซี่ยจินอานว่าสามารถรักษาต้าจู้ได้ จะดีกว่าถ้าบอกว่าเชื่อว่านางไม่ยอมรับว่าทักษะทางการแพทย์ของเซี่ยจินอานสูงกว่านางดีกว่าและยังกดขี่นางด้วยซ้ำเซี่ยจินอานคำเช่นนี้รอให้เขาสามารถยืนขึ้นมาแล้วค่อยพูดเถิดฉีเซียวเซียวทิ้งประโยคนี้ไว้และจ้องมองเซี่ยจินอานอย่างดุเดือดและจากไป นางจะรอดูหญิงนี้มันขายหน้า เซี่ยจินอานเหลือบมองร่างของฉีเซียวเซียวที่จากไป จากนั้นก็เดินไปที่หน้าประตูและตะโกนว่าออกมาเถิด จากนั้นก็มีร่างหนึ่งลอยลงมาจากอากาศและในมือของเงานี้ยังถือแตงโมขนาดใหญ่ไว้ลูกหนึ่งและกำลังใช้ช้อนขุดกินอยู่ สีหน้าของเซี่ยจินอานดูไม่ดีไม่ต้องกินแล้วแบกคนในห้องนี้ไปในโรงหมอข้า ได้หลังจากตอบจื่อโม่ก็กินแตงโมคำสุดท้ายและยื่นเปลือกแตงโมที่สะอาดเกลี้ยงให้เซี่ยจินอานแล้วเดินเข้าไปในห้อง เซี่ยจินอานมองดูเปลือกแตงโมกระตุกมุมปากจากนั้นก็วางไว้บนกองฟาง ช่วงนี้เผยจิ่วชวนและอีกทั้งสามคนมักจะสลับกันมาแอบปกป้องนางและไม่ค่อยปรากฏตัว นางก็คิดไม่ถึงว่าคนที่มาแอบปกป้องนางในวันนี้นั้นจะเป็นจื่อโม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 318 เสียเมืองไป3เมือง จือโม่เป็นคนที่มีความจำดีเคยเห็นครั้งเดียวก็ไม่ลืมเลยเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีรูปลักษณะเหมือนคนชัดๆงานอดิเรกเดียวคือกินเมล็ดทานตะวันแตงโมขนมหวานและน่องไก่อยู่ตลอดเวลา แต่เขาก็กินไม่อ้วนช่างน่าทำให้คนโมโหเลยจริงๆเมื่อมองดูจือโม่แบกต้าจู้ไว้และจากออกไปด้วยวิชาตัวเบา นางจึงค่อยเดินเข้าไปในห้องและถามหญิงชราว่า ยาย ลูกชายของท่านบาดเจ็บได้อย่างไร มือของหญิงชราที่กำลังจัดเก็บผ้าห่มอยู่นั้นก็สะดุ้งถอนหายใจแล้วพูดว่าเมื่อก่อนไปสู้รบได้รับบาดแผลมาในสนามรบ เมื่อเซี่ยจินอานฟังแล้วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งนี่ก็เป็นทหารผ่านศึกที่พิการด้วยสินะ ราชสำนักไม่ได้ให้เงินอุดหนุนแก่ท่านหรือ ให้แล้ว แต่มันจะไปพอที่ไหนกันล่ะ ใช้ในการหาหมอให้ต้าจู้ไปหมดแล้วหญิงชราถอนหายใจ แต่ว่าข้าเองก็พอใจแล้ว แม้ว่าลูกชายจะพิการแต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นๆในซอยนี้ที่กลับมาไม่ได้อีกแล้ว เมื่อได้ยินถ้อยคำเหล่านี้หัวใจของเซี่ยจินอานก็ปวดจี๊ดความคิดบางอย่างก็แวบผ่านไปอย่างรวดเร็วพูดด้วยเสียงที่แหบแห้งว่าท่านหมายความว่า หญิงชราหันหลังมามองเซี่ยจินอานด้วยหลังที่ค่อมและหยุดเก็บที่นอนนั่งลงบนเก้าอี้ที่อยู่กลางห้องแล้วพูดกับเซี่ยจินอานว่านั่ง เซี่ยจินอานตอบรับแล้วนั่งลงรอหญิงชราพูดต่อ เจ้าน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับยุทธการจันเพน เซี่ยจินอานพยักหน้ายุทธการจันเพนเป็นวันที่15เดือนสิงหาคมเซี่ยยิวหรานเปิดประตูเมืองทำให้เสียเมืองไป3เมือง และในเวลาอันแสนนานนี้เซี่ยจินอานก็ฟังหญิงชราเล่าเรื่องราวของซอยนี้อย่างเงียบๆคนที่อาศัยอยู่ในซอยนี้ล้วนเป็นคนยากจนและในมือก็ไม่มีเงินมากนัก เมื่อ15ปีก่อนราชสำนักได้เกณฑ์ทหารจำนวนมากและมอบเงินอุดหนุนจำนวนมากให้กับครอบครัวดังนั้นเพื่อลดภาระให้กับครอบครัวเด็กชายหลายคนในซอยนี้จึงได้ไปลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมกองทัพและมีไม่กี่คนที่ได้สร้างเนื้อสร้างตัวกลับมาและพาคนในครอบครัวออกไปจากซอยนี้แต่ส่วนใหญ่ล้วนตายอยู่ในสนามรบและไม่เคยกลับมาอีกเลยต่อมาแว่นแคว้นได้มั่นคงลงและไม่ได้มีการเกณฑ์ทหารจำนวนมากอีกเลย จนถึงปีนี้เมื่อเป่ยตีก่อกบฏกับปัญหาอาหารและได้ร่วมมือกับซีจาวเพื่อครอบครองราชวงศ์ซุ่นและครองพื้นแผ่นดินนี้สงครามก็เกิดขึ้น สามแคว้นต่อสู้อย่างไม่สามารถสลัดตัวออกมาได้และราชสำนักก็เริ่มเกณฑ์ทหารอีกครั้งเพราะในตรอกซอกซอยนี้เคยมีคนที่เป็นทหารมาก่อนและทุกครัวเรือนก็ยังเผยแพร่วีรกรรมของพวกเขาอยู่และปลูกฝังให้เด็กๆในที่นี่คิดว่าเด็กผู้ชายควรปกป้องบ้านเกิดและไปสู้รบในสนาม จึงทำให้การเกณฑ์ทหารในปีนี้ผู้ชายมากกว่าครึ่งหนึ่งในซอยนี้ก็ได้ไปสมัครเป็นทหารกันหมดแล้ว พวกเขาคิดว่าจะได้เห็นลูกๆของพวกเขากลับมาอย่างมีชัยชนะแต่สุดท้ายกลับได้รับข่าวความตายของพวกเขา เพราะคนทรยศแคว้นเปิดประตูเมืองทำให้เสียเมืองไป3เมืองและทหาร300,000นายรอดมาได้ไม่ได้แม้แต่ผู้เดียว เมื่อข่าวนี้ส่งมาจากชายแดนนั้นเสียงร้องในซอยนี้ก็ดังติดต่อกันเป็นเวลา3วัน เมื่อไม่กี่วันก่อนคือวันครบรอบ100ปีการเสียชีวิตของทหารทำให้คนในซอยนี้ร้องไห้ไปอีกครั้ง เซี่ยจินอานได้ยินถึงตรงนี้จู่ๆก็นึกถึงฉากที่นางพบซูหลานตรงหน้าประตูจวนแม่ทัพเมื่อไม่กี่วันก่อน นางก็คงจะไปไหว้พี่ชายนางสินะ ตอนเจ้ามาก็เห็นเด็กขอทานตรงหน้าตรอกนั้นแล้วใช่หรือไม่หญิงชราถามด้วยเสียงที่แหบ เซี่ยจินอานพยักหน้า เด็กขอทานเหล่านั้นล้วนเป็นเด็กกำพร้า พ่อของพวกเขาตายอยู่ในสนามรบ แม่ของพวกเขาวิ่งหนีไปแล้วบ้างป่วยตายแล้วบ้าง จึงเหลือเพียงพวกเขา เซี่ยจินอานรู้สึกหงุดหงิดในใจและในใจเหมือนหินก้อนใหญ่ทับเอาไว้ทำให้นางหายใจไม่ออก ราชสำนักไม่สนเลยหรือ จะมาสนไหวได้อย่างไรล่ะหญิงชราถอนหายใจสงครามในครั้งนี้มีครอบครัวที่โชคร้ายเป็นจำนวนมาก แอดรู้นะว่ากำลังฟังคลิปนี้อยู่ขอบคุณที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่319ย่อมมีแสงสว่างส่องเข้ามาเสมอ ข้าพาเจ้าไปเดินดูซอยนี้สักหน่อยหญิงชรายืนขึ้นและพาเซี่ยจินอานไปออกจากลานและยืนอยู่ตรงหน้าประตูของครอบครัวอื่น เซี่ยจินอานจำลานนี้ได้นี่เป็นบ้านของหญิงชราที่มองดูพวกเขาไปครู่หนึ่ง คนส่วนใหญ่ในตรอกนี้ล้วนเหลือแต่ผู้สูงอายุกับคนหนุ่มสาวที่มีอายุ20กว่าและเล็กกว่านี้ก็เป็นเด็กอายุ 5-6 ขวบ ชายวัยกลางเหล่านั้นเสียชีวิตในสนามรบเมื่อ15ปีก่อนแล้ว ตอนนี้เหลือแต่คนหนุ่มสาวที่มีอายุประมาณ20กว่าๆและยังไม่เยอะเท่าคนที่ตายไปแล้วในสนามรบเมื่อ2เดือนก่อนที่แล้วอีก หญิงชราผลักประตูในลานและเดินเข้าไปตะโกนว่าน้องสาวข้ามาเยี่ยมเจ้าแล้ว จากนั้นก็มีหญิงชราผมสีเทาเดินออกมาด้วยร่างที่เก่าแก่ใบหน้าที่หย่อนและดวงตาที่มีมัวและสับสนมองดูผู้ที่มา คนชราดูแก่กว่าหญิงชรานี้มากแต่หญิงชรากลับเรียกนางว่าน้องสาวอายุของนางคงจะน้อยกว่าหญิงชราสินะ เจ้าเป็นใครหรือเสียงของยายชราแหบแห้งและไม่น่าฟังเช่นเดียวกับความรู้สึกที่เอาเล็บไปถูบนพื้น ข้าคือชิวหลิง ชิวหลิงหรือยายชราดูเหมือนจะมีความรู้สึกบางอย่างจากนั้นก็มองดูหญิงชราด้วยความคาดหวังและถามว่าพี่ชิวหลิงลูกข้าหมิงจือกลับมาแล้วใช่ไหม เมื่อได้ยินชื่อนี้หญิงชราก็รู้สึกเศร้าและน้ำตาก็ไหลลงมาและก็เอาแขนเสื้อไปเช็ดน้ำตาและพูดอย่างสะอึกสะอื้นว่ายังเลย แสงในดวงตาของหญิงชราลดลงอย่างรวดเร็วและจากนั้นเธอก็หันและเข้าไปในห้องร่างกายของเธองอไม่กี่จุดมากกว่าเมื่อเธอออกมา แสงในดวงตาของยายชราก็หายไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็หันหลังเดินเข้าห้องหลังของนางค่อมกว่าตอนมาไปมาก เซี่ยจินอานกับหญิงชราก็เดินเข้าไปในห้องตามแต่ยายชรานั้นไม่รู้ตัวเลยราวกับว่ามองไม่เห็นเซี่ยจินอานและอีกคนและนั่งอยู่บนเตียงด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าและตกอยู่ในโลกของตัวเอง หลังจากผ่านไปนานก็ได้ยินเสียงเพลงท่อนหนึ่งที่ลอยออกมาจากเสียงที่แหบแห้งของนางและเซี่ยจินอานตั้งใจฟังแต่ก็ไม่เข้าใจ หญิงชราอธิบายให้กับนางว่านี่คือเพลงกล่อมเด็กที่นางเคยร้องให้หลานชายนางฟัง เมื่อ15 ปีก่อนลูกชายของนางได้เข้าร่วมกองทัพแต่กลับตายอยู่ในสนามรบ พอลูกสะใภ้ได้ยินข่าวนี้ก็ได้สังเวยความรักไปตามเหลือเพียงเด็กอายุ2 ขวบไว้ให้นางและต่างพึ่งพาอาศัยกันเพื่อความอยู่รอด15 ปีต่อมาหลานชายของนางก็ได้เข้าร่วมกองทัพและไปแล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย นางยอมรับไม่ได้แล้วเป็นลมไปพอตื่นขึ้นมาก็กลายเป็นสภาพเช่นนี้แล้วบางครั้งก็มีสติบางครั้งก็สับสน สายตาของเซี่ยจินอานตกอยู่บนตัวของยายชราพบว่าตอนนางร้องเพลงกล่อมเด็กนั้นใบหน้าของนางอ่อนโยนและดวงตาที่ไม่มีแสงนั้นก็ค่อยๆมีแสงขึ้นเล็กน้อย เหมือนกับว่าหลานชายของนางนอนอยู่ตรงหน้านางจริงๆเซี่ยจินอานไม่อาจฝืนทนที่จะมองดูอีกต่อไป จึงมองดูการตกแต่งภายในห้องนี้และพบว่าในห้องนี้มีเพียงเตียงหนึ่งเตียงและตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้และไม่มีอะไรอีกเลย เซี่ยจินอานอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วยากจนเหลือเกิน ในความเป็นจริงสถานการณ์เช่นนี้ไม่ได้มีเพียงนางคนเดียวที่เป็นแบบนี้ในซอยนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ2 เดือนที่แล้วเป็นการกระทบกระเทือนต่อผู้คนในซอยนี้กันอย่างมากหญิงชราพาเซี่ยจินอานออกมาเดินออกจากลานและกล่าวว่าอย่างหนัก เมื่อเซี่ยจินอานได้ยินคำเหล่านี้จู่ๆก็จำดวงตาสีเทากู้นั้นที่ตอนนางเห็นตอนเดินเข้ามาในซอยนี้ในใจก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเจ็บปวด สงครามในครั้งนี้ได้ทำลายครอบครัวของคนไปหลายครอบครัวแล้วผู้กระทำผิดจะหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลได้อย่างไรกัน ทันใดนั้นสีหน้าของเซี่ยจินอานก็เปลี่ยนเป็นโหดเหี้ยมจะไม่ปล่อยเซี่ยยิวหรานไปอย่างแน่นอน เมื่อออกมาจากตรอกในใจของเซี่ยจินอานก็รู้สึกหนักแน่นเหลือเกินและก็เห็นลุงร่างใหญ่ที่พบเห็นเมื่อตอนมานั้นอย่างบังเอิญ เดินไม่ดูทางหรือไงแอบทำอะไรอยู่ที่นี้อย่างลับๆล่อๆฮะอย่าคิดว่าคนในตรอกของพวกข้านั้นจะรังแกได้ง่ายรีบไปให้พ้นซะ เมื่อได้ยินเสียงคำรามนี้ความหนักแน่นในใจของเซี่ยจินอานก็ลดลงเล็กน้อย ทันใดนั้นก็รู้สึกว่าแม้ว่าโลกจะมืดแต่ย่อมมีแสงสว่างส่องเข้ามาเสมอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่320รุ่งอรุณอันเจิดจรัส ฝนชนในตลาดที่สังสรรค์ในเมืองหลวงนั้นมีคน3 หรือ 5 คนรวมตัวกันเพื่อหารือเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนุเคราะห์พิภพและคนส่วนใหญ่ก็ยังคงมีที่ทัศนคติรอดูเพราะพวกเขายังไม่ทราบว่าคนที่ถูกผ้าท้องนั้นตายหรือยังแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการอภิปรายของพวกเขาที่มีต่อเซี่ยจินอาน จนเมื่อนางกลับมาจากตรอกและเดินผ่านตลาดที่สังสรรค์นั้นทุกคนก็มองดูนางด้วยสีหน้าที่แปลก เซี่ยจินอานไม่สนใจและกลับไปโรงหมอที่หนึ่งโดยตรงทันใดนั้นในโรงหมอนั้นก็มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาสองคนซึ่งทำให้เจียงซือกับเจียงยี่และคนอื่นๆต้องยุ่งขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่ายุ่งตนไม่ได้พักแต่ก็ดีกว่าตอนว่างกินเมล็ดทานตะวันนั้น เซี่ยจินอานก็ตรวจร่างกายของซุนจือกับต้าจู้ไปสักพักหลังจากซุนจือตื่นมาแล้วก็รีบขอบคุณเซี่ยจินอานที่ช่วยชีวิตเขาไว้เซี่ยจินอานก็ยิ้มและยอมรับ จากนั้นเซี่ยจินอานก็ลงไปชั้นล่างและเรียกจือโม่ออกมาเจ้าช่วยข้าสืบเรื่องหนึ่ง ประมุขโปรดพูดมาเลย สืบตอนยุทธการจันเพ็ญนั้นตรวจสอบเรื่องต้นเหตุปลายผลในการเปิดประตูเมือง เมื่อได้ยินประโยคนี้จือโม่ขมวดคิ้วเล็กน้อยยังมีคนสงสัยประมุขอยู่อีกหรือ เซี่ยจินอานส่ายหัวและพูดว่าไม่ใช่ข้าแค่ต้องการคืนความจริงให้กับเรื่องนี้สักหน่อยเพื่อให้ดวงวิญญาณของวีรบุรุษ300,000คนนั้นได้ไปสู่สุคติ ข้ารับทราบ หากไม่พบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่เมืองยานอู่ฉินทั้งสามเมืองก็สืบจากซีเจากับเป่ยตี ที่จริงแล้วเรื่องนี้หยุนฟู่เฉินก็แอบสืบมาโดยตลอดแต่ทุกวันนี้นางมั่วยุ่งอยู่กับเรื่องในโรงหมออย่างเดียวจึงไม่ค่อยได้ติดต่อกับเขาและไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก เซี่ยจินอันจับตั๋วเงินในแขนเสื้อของตนเองหรือว่าเอาข้ออ้างที่ว่าไปคืนเงินไปหาเขาที่จวนดีกว่า เงยหน้ามองดูท้องฟ้าที่เริ่มมืดในนอกห้องก็ถอนหายใจในใจ พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปดีกว่า อีก3คนไปทำอะไรกันแล้วเซี่ยจินอันถาม จิ๋วชวนได้รวบรวมวัสดุสำหรับวิชาการผลิตเหล็กกล้าเรียบร้อยแล้ว เขาไปทำเหล็กแล้วเสียนไปสอนหนังสือที่สถานสงเคราะห์ตามคำสั่งของท่านแล้วและหลานจินได้รับรายการที่ยากและไปปฏิบัติงานด้วยตัวเองแล้วจือโม่เอาขนมถั่วออกจากอ้อมแขนปอกเปลือกและโยนเข้าปากไปหลังจากกัดมันแล้ว ในปากนั้นก็เต็มไปด้วยกลิ่นหวานของมัน เซี่ยจินอันเห็นเช่นนี้ก็เลิกคิ้วเล็กน้อยไอ้หมอนี้มันกินทุกอย่างร่างกายจะมีโรคอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่านะช่างเฮอช่วยเขาตรวจดูหน่อยละกัน ดังนั้นนางจึงดื่มชาและใช้ระบบสแกนจือโม่อย่างเงียบๆหลังจากเห็นคำตอบแล้วนางพ่นน้ำชาออกมาเลย พ่นใส่หน้าจือโม่ที่โชคร้ายนั่งอยู่ตรงข้ามนางนั้นเต็มๆเซี่ยจินอานอดหัวเราะไม่ได้จากนั้นก็เอาผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆออกจากอ้อมแขนของตัวเองกลั้นหัวเราะและพูดว่าข้าไม่ได้ตั้งใจรีบเช็ดหน่อย จือโม่หลบมือที่ชั่วร้ายของเซี่ยจินอานและเอาผ้าเช็ดหน้าออกมาเองและเช็ดน้ำบนใบหน้าอย่างเฉยชา และในขณะนี้ขนมในปากนั้นไม่อร่อยอีกต่อไป นี่ เจ้าถอดวิกผมของเจ้าแล้วให้ข้าดูหัวล้านของเจ้าหน่อยสิ เซี่ยจินอานกลั้นหัวเราะและเตรียมที่จะชดใช้บาปของตัวเอง เมื่อจือโม่ได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นประมุขพบวิธีการรักษาหัวล้านได้แล้วหรือ หาเจอแล้วหาเจอแล้ว ถูกต้องไอ้คอมพิวเตอร์รูปลักษณะคนนี่มันผมร่วงเยอะมันหัวล้าน นางอยากเห็นลักษณะหัวล้านของวัยรุ่นที่หล่อเล่นเช่นนี้จะเป็นอย่างไร จือโม่ไม่รู้สิ่งที่เซี่ยจินอานคิดในใจนั้นรู้เพียงว่าปัญหาที่พัวพันเขามาหลายปีนี้จะสามารถแก้ไขได้สักที เพียงแต่ว่าผ่านมาหลายปีนี้ประมุขก็ไม่เคยหาวิธีที่รักษามันได้จริงเลยเดิมทีเขาก็รู้สึกท้อแท้แล้ว ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงสักที ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ